ในพื้นที่แต่ละตำบลชุมชนก็สามารถนำหญ้าแฝกมาใช้ในเรื่องของการเกษตรได้เช่นกันนะคะ อย่างเช่นคนที่เราจะพูดคุยต่อไปนี้ เชื่อว่าพี่น้องที่มานั่งในนี้ส่วนใหญ่จะเป็นชมรมคนรักแฝกจะต้องรู้จักท่านดีนะคะ ถ้าจะเรียกกันตามยศก็คือจ่าเอกเขียนสร้อยสมนะคะหรือที่เราเรียกกันว่าคุณพ่อเขียนขออนุญาตเรียกคุณพ่อเขียนนะคะ คุณพ่อเขียนเป็นประธานเครือข่ายคนรักแฝกแห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้จะมาคุยในภาพรวมๆก่อนนะคะว่ามันยังไงคะมันถึงเกิดเป็นชมรมคนรักแฝกขึ้นมาได้นะคะคุณพ่อเขียนคะเชิญค่ะ ดังขึ้น <laughs> ดังแล้วนะคะอ่าดังแล้วค่ะ
ครับ ก็กราบนมัสการพระคุณท่านนะครับเรียนท่านคณะท่านองคมนตรีนะครับและก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผม รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งวันนี้ที่ได้ ขึ้นเวทีมาเสวนากับผู้บริหารระดับสูงนะครับก็เป็นโอกาสหนึ่งนะครับที่จะได้เอาโอกาสตรงนี้ เรียนให้ท่านได้ทราบว่าการที่เรา ได้จัดตั้งเครือข่ายคนรักแฝกขึ้นมาเนี่ย เราก็เอาผลสำเร็จจากเครือข่ายของแต่ละภาคที่เรามีการประกวดแข่งขันนะครับได้รับรางวัลแล้วก็ส่ง มาร่วมกันจัดตั้งเป็นเครือข่ายโดยมี ทางปตทเป็นเลขาให้การสนับสนุนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่การที่เราจะมาถึงจุดนี้ได้ มันก็เริ่มต้นมาจากจิตอาสาของพวกเราก่อนว่าเรามีจิต ตรงกันนั่นก็คือการรักแฝกนะครับถ้าพวกเราไม่มีการรักแฝกเราไม่สามารถจะดูแลรักษาแฝกให้อยู่รอดได้เลยนะครับผมบอกได้เลยแฝกไม่ใช่พืชที่ปลูกแล้วจะปล่อยทิ้งได้เลยนะครับปลูกแล้วต้องดูแลรักษาเพราะฉะนั้น อย่างที่ ท่านองคมนตรีท่านบอกว่าแฝกใช้อนุรักษ์ดินและน้ำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนแต่แฝกที่สิ่งที่สำคัญ เป็น พืชที่สามารถช่วยปรับสภาพดินที่เสื่อมโทรมนะฮะที่ทำกินไม่ได้สามารถทำกินได้ จะเป็นพื้นที่ที่เป็นดินทรายอัดตัวแน่นแข็งเป็นตาลปลูกพืชอะไรไม่ได้เลยเมื่อปลูกแฝกแล้วสามารถจะปรับโครงสร้างของดินให้มีความอุดมสมบูรณ์ได้ถ้าถามว่าตีมูลค่าเป็นเงินได้ไหมไม่ได้หรอกครับผมบอกว่าเมื่อมันเกิดความยั่งยืนแล้วช่วงเรามีชีวิตอยู่เรายังใช้ประโยชน์จากที่ดินได้แต่ลูกหลานเราที่เขาได้ประโยชน์จากการปลูกแฝกเนี่ยมันยังได้ประโยชน์จากทรัพยากรของเราอีกเยอะเลยนะครับแต่
ค่ะขออนุญาตพ่อเขียนนิดนึงนะคะตอนนี้ในชมรมของพ่อเขียนนี้ก็คือในเครือข่ายนี้ทำเกี่ยวกับเรื่องของแฝกนี้เป็นอะไรกันบ้างนะคะ
คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะ จากเอาผลสำเร็จของเครือข่ายเนี่ยเราก็มาจัดตั้งของแต่ละภาค แล้วก็เรามีการทำยุทธศาสตร์ร่วมกันว่าเราจะขับขับเคลื่อนเครือข่ายของเราไปในรูปแบบไหนนะครับ เราก็มีการทำยุทธศาสตร์ของแต่ละภาคละภาคแล้วก็เอายุทธศาสตร์ของแต่ละภาคมารวมกันนะครับแล้วก็ทำเป็นองค์ความรู้ขึ้นมาว่าการขับเคลื่อนเราจะใช้หลักของบวรเป็นหลักใหญ่นะครับคือเราจะเอาบ้านโรงเรียนวัด นะมามีส่วนในการขับเคลื่อนในครั้งนี้นะครับแต่การขับเคลื่อนของเราเราจะ ส่วนของแต่ละภาคจะมีนโยบายไม่เหมือนกันนะครับส่วนของภาค เหนือตอนบนเนี่ยเราจะสร้างต้นแบบนั่นก็คือทำเป็นแปลงเรียนรู้ให้เขาเห็นว่าปลูกแฝกมีประโยชน์อย่างไรการป้องกันการชะล้างความอันตรายของหน้าดินได้อย่างไรนะครับส่วนของภาคเหนือตอนล่างนะครับก็เป็นการว่าเออปลูกแฝกแล้วมันสามารถปรับพื้นที่ของท่านให้มีความอุดมสมบูรณ์ท่านสามารถทำกินได้คือการก่อร่างสร้างตัวนั่นเองนะครับส่วนของภาคกลางนะครับ ของภาคกลางเราก็ใช้ในลักษณะของพื้นที่ที่เรา จะตั้งเครือข่ายเนี่ยเราต้องเข้าไปหาเครือข่ายของเราให้ถึงบ้านเลยไปเยี่ยมเยียนเขาดูว่าเขา มีการประกอบอาชีพอะไรที่เขามาสมัครเป็นเครือข่ายของเรานะครับเขาปลูกแฝกอยู่หรือเปล่าเขาปลูกแฝกแล้วเราจะแนะนำเขาว่าจะทำยังไงให้การปลูกแฝกของเขาให้เกิดประโยชน์กับพื้นที่ของเขานะครับอันนี้เราก็จะเข้าไปหาเขาถึงบ้านเลยนะครับ
ก็คือมีทุกภาคเลย ทีนี้การรวมตัวกันเนี่ย
ครับ ส่วนของภาคใต้อีกภาคหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ที่เราได้มีการ ขับเคลื่อนเครือข่ายก็ให้สมาชิกที่ประสบผลสำเร็จมีส่วนร่วมเข้ามาร่วมกันนะเอาผลงานของแต่ละท่านเนี่ยมาขับเคลื่อนร่วมกัน
ค่ะ เหมือนกัน ค่ะ ค่ะเดี๋ยวหนูถามคุณพ่อเขียนนิดนึงว่าก่อนที่จะมารวมตัวอย่างนี้เป็นยังไงคะต้องเขียนใบสมัครหรือว่ายังไงคะถึงจะมาเข้าไปในชมรมนี้ค่ะ
เดิมทีเลยอ่ะเราเราก็เอาผลสำเร็จจากเครือข่ายของเรา
ค่ะค่ะ
ครับมีการจัด
เล็งก่อนใช่ไหมคะเล็งดูก่อนว่าหน่วยงานไหน
มีการ การเราจะจัดประชุมตอนวันรับรางวัลเราจะเชิญคนที่ได้รับรางวัลมา
ค่ะ ค่ะ อ๋อหนูเริ่มหนูรู้แล้วเริ่มต้นมาจากการมีการประกวดเพื่อที่จะหาต้นแบบก่อนใช่ไหมคะอ่าค่ะ
ครับ เสร็จแล้วเมื่อเรา มีการผ่านไปแล้วสามปีนะครับเราก็คิดว่าเออจะทำยังไง ให้เครือข่ายของเราเนี่ย ขยายผลออกไปสู่ กับ เกษตรกรนะครับให้เขาได้รับรู้ว่า แฝกนี่มีประโยชน์อย่างไร เราก็มีการจัดตั้งเครือข่ายขึ้นมาโดยจัดตั้งเป็น แต่ละภาคก่อนว่าภาคเหนือมีใครเป็นประธานมีกรรมการมีใครบ้างภาคกลางมีใครบ้างแล้วก็เราก็เอาแต่ละภาคมารวมตัว
มารวมกัน
สรรหาประธาน
เอาอย่างนี้นะคะหนูถามแบบหนูยังไม่รู้เรื่องนี้เลยนะคะเรื่องเกี่ยวกับตรงนี้ก็คือว่าสามปีเนี่ยที่คุณพ่อเขียนพูดนี่หมายความว่าเราได้มาจากต้นแบบของการประกวดตลอดทั้งสามปีเลยใช่ไหมคะ
กลางขึ้นมา คือเราเริ่มมาตั้งแต่สองห้าสี่เก้านะครับสี่
ค่ะมาเรื่อยๆวันนี้ก็แปดปีแล้วใช่ไหมคะ
สี่เก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ปีนี้เป็นปีที่เจ็ดที่ปีที่แปด
ปีนี้ปีที่ที่เจ็ดปีที่แปดแล้วนะคะ
ครับเข้าปีที่แปด
ก็ มี มาได้ประมาณกี่คนแล้วคะตอนนี้
แต่ปีที่แปดเรายังไม่ไม่รู้ผลนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้เราก็พยายามจะทำตรงนี้มาเพื่ออยากจะให้ แฝก ของเราที่เราทำเป็นเครือข่ายเนี่ยให้เห็นว่าแฝกเมื่อหยั่งรากลึกลงไปในดินแล้วเขาสร้างประโยชน์อะไรให้กับทรัพยากรดินเราบ้าง
ค่ะทีนี้การตรวจสอบในแต่ละภาคนี้คุณพ่อเขียนไปตรวจสอบยังไงเพราะว่าดำเนินการไปถึงไหนแล้วอะไรยังไงอะ
อ๋ออันนี้ผมมีการติดตามประเมินผล
ค่ะ
แต่ก็รู้สึกว่ามันก็บางครั้ง รางวัลตรงนี้จะทำยังไงให้มันเกิดความยั่งยืนของแฝกเกิดขึ้นไม่ใช่รางวัลนะครับของแฝกกับผู้ที่ได้รับรางวัลแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางทีเราไปเห็นแล้ว แฝกเป็นพืชที่ มันไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ดูแลกันง่ายนะครับยากผมบอกว่าปลูกป่าง่ายกว่าปลูกแฝกไม่รู้สักกี่สิบเท่า ปลูกป่าสามปีแล้วท่านไม่ต้องไปดูแลอะไรเลยแต่ปลูกแฝกที่อายุยืนโอ้โหท่านยิ่งดูแลยากมากเลย
ค่ะ ดูดูเหมือนง่ายแต่ยากสมมุติว่าถ้าหนูไปเห็นหญ้า หลายๆต้นแล้วหนูจะแยกยังไงว่าตัวไหนเป็นเป็นหญ้าแฝกตัวไหนเป็นหญ้าคาตัวไหนเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูยังไงคะ
อ๋ออันนี้ไม่ยากหรอกครับเพราะแฝกกับหญ้าอื่นเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันนะครับเพราะเพราะการสังเกตเนี่ยสังเกตใบนะครับ
ค่ะสังเกตยังไงคะ ใบนะคะ
สิ่งที่คล้ายคลึงที่สุดก็คือหญ้าคากับแฝกดอนมันจะคล้ายคลึงกันมากนะครับแต่ถ้าเป็นพวกแฝกหอมแฝกอะไรมันจะต่างกับหญ้าคามาก
คล้ายๆกัน ค่ะ เหมือนที่บอกว่าเหมือนตะไคร้หอมกับแฝกหอมนี่คล้ายๆกัน
มันก็ไม่เหมือนกันใบก็ไม่เหมือนกันนะครับลำต้นก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่การคล้ายคลึงมันเหมือนกันแต่
ค่ะ ค่ะ
การได้ประโยชน์จากแฝกเนี่ยมันจะต่างกับพวก พืชตัวอื่นนะครับที่เราจะเป็นพืชคุมดินก็ดีพืชในการอนุรักษ์ดินและน้ำพวกพืชตระกูลถั่วก็ดีเพราะความยั่งยืนของพืชพวกนี้มันจะไม่ยั่งยืนเหมือนแฝกเพราะแฝกที่เขาอย่างรักลึกไอ้ รากลึกลงไปในดินเนี่ยมันเกิดความยั่งยืนกับทรัพยากรดินได้ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่นะครับ
สภาพพื้นที่
พื้นที่บางพื้นที่บางครั้งเรารณรงค์การขับเคลื่อนเครือข่ายคนรักแฝกเนี่ยมันยากกับพื้นที่ที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์เพราะปลูกแล้วถ้าคนไม่ขยันจริงๆเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
เขาบอกแฝกรก แต่ถ้าถามว่าถ้าให้เกิดความยั่งยืนเนี่ยผมบอกประโยชน์มากนะครับเพราะถ้าเป็นพื้นที่ที่สมบูรณ์เนี่ยสามเดือนเนี่ยไปท่วมหัวแล้ว แต่
สมบูรณ์นี่จะยังไงคะถึงจะเหมาะกับหญ้าแฝกค่ะ
พื้นจริงๆมันก็เหมาะทุกที่แหละนะครับ
จริงๆถ้าปลูกจริงๆก็ได้ทุกที่
ครับแต่ประโยชน์ที่เราจะเอาไปใช้เราต้องรู้ว่า
อืม
การในปลูกพื้นที่ที่สมบูรณ์ป้องกันการชะล้างอันตรายของหน้าดิน
ค่ะ
อันนั้นก็เกิดปร ประโยชน์กับเกษตรกรถ้าปลูกในพื้นที่ที่มีสภาพดินที่เสื่อมโทรมมันก็ต้องเกิดประโยชน์กับพื้นที่ของเกษตรกรว่าเขาจะพัฒนาดินของเขาให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ ให้ใช้งานได้ชั่วลูกชั่วหลานนั่นคือประโยชน์ในการที่เราจะเอาแฝกไปใช้ประโยชน์ตรงนั้นได้เหมือนกัน
ค่ะ ทีนี้คุณลุงดูภาพรวมๆของเครือข่ายคนรักแฝกแห่งประเทศไทยในภาพรวมทั่วประเทศดูแล้วตอนนี้เนี่ย ประมาณสักเจ็ดปีเข้าปีที่แปดแล้วดูแล้วมันมันมีจุดไหนไหมคะที่รู้สึกว่าจริงๆมันน่าจะคืบหน้าไปมากกว่านี้หรือมันมีปัญหาอุปสรรคยังไงคะคุณคุณพ่อคะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะเห็นคนที่ได้รับรางวัลแล้วนะครับ
ค่ะ
ให้รักษาแฝกไว้นะครับให้สมกับเกียรตินะครับที่ท่านได้รับโล่พระราชทานหรือรางวัลพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือให้เราเห็นว่าความยั่งยืนมันเกิดกับพื้นที่ของท่านจริงๆนะให้เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับเด็กเยาวชนรุ่นหลังได้ผมบอกว่าสิ่งเหล่านี้ผมอยากจะให้เห็นเกิดขึ้นกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกท่านนะครับไม่อยากจะเห็นว่าท่านได้รับรางวัลไปแล้วเข้าไปดูอีกทีแฝกในพื้นที่ของท่านไม่เหลืออะไรเลยนะครับอันนี้มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก
เลือกแล้วเนี่ยนะคะ ค่ะ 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 น่ากลัวนะคะคุณพ่อเขียนคิดว่าถ้าในสายตาคุณพ่อเขียนแล้วน่าจะเป็นต้นแบบได้เนี่ยน่าจะไปดูที่ไหนคะ
ต้นแบบของเราถ้าถามว่าจะไปดูที่ไหนได้เนี่ย
ที่โดดเด่นตอนนี้ค่ะตอนนี้มีไหมคะ
ก็ก็มีครับที่ผมบอกว่า มันเหมือนกับยกย่องตัวเองนะครับ
ค่ะ
ถามว่าเราเองเนี่ยเราทำมาตั้งแต่ปีสองห้าสี่หนึ่งจนปัจจุบันนี้เราก็ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องการใช้ประโยชน์จากหญ้าแฝก ที่ผมเองผมอยู่ในเขตพื้นที่ห้วยทรายนะครับของโครงการพระราชดำริของศูนย์ศึกษานาวิชาเวลานี้เราก็ยังเป็นที่ดูงานของเกษตรกรทั่วประเทศเป็นที่ดูงานของต่างประเทศอยู่นะครับร้อยกว่าประเทศที่เข้ามา ดูงานที่เราเกี่ยวกับเรื่องการใช้ประโยชน์จากหญ้าแฝกนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราทำนี่มันก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนของทาง แต่ละภาคเนี่ยเราได้รวบรวมข้อมูลไว้แล้วว่า
ค่ะ
อย่างที่สมบูรณ์อยู่อย่างภาคของภาคเหนือ ตากนะครับตากเรานี่ก็เป็นของบ้านคุณประวิตรนี่ก็ถือว่ายังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่
ค่ะ
แต่ว่าบางภาคของเราอย่างเช่นแถวภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างบ้าน ประธาน